ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ อุกอังเดบอกว่าค่ะ คุณมอมอแม่แม่สวัสดีค่ะนะคะ อุกอังเดก็บอกว่าคุณจงสวัสดีค่ะนะคะ อุกอังเดกับปีเตอร์สวัสดีค่ะนะคะ อุกอังเดก็ยังไม่หายสะดุ้งว่าสั้นเอา โอ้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 เขามาเที่ยวที่จังหวัดเราบ่อยๆนะคะ ปีเตอร์บอกว่านะคะผมนะคะติดตามช่องผู้พายนะคะดำตลอดนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดเราบ่อยๆนะคะ อุกอังเดนะคะ คุณแมมสวัสดีค่ะนะคะ คุณแหม่มไปคุมคนฉีดยาค่ะ ฉีดยาเรียกว่าอะไรนะ ฉีดยา ยาฆ่าหญ้า ต้องไปดูว่างั้น บอกคุณแหม่มให้อยู่เหนือลมเด้ออย่าอยู่ใต้ลมค่ะ คุณแหม่มค่ะลืมบอกคุณแหม่มนะ <laughs> กลัวคุณแหม่มไปอยู่แถวแถวเรียกว่า ตรงโน้นเนาะ ภาพนี้สวยไหมคุณอุกอ่างดี นานาจะได้บันทึกไฮไลท์เนาะ <laughs> นึกว่าฉีดวัคซีนมาสั่นคุณสปริงบอกไหมบอจ้า ไปฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ หาจ้างคนเข้ามาเนาะนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้า แกก็เลยไปคุมค่ะ ไปคุมคนงานฉีดเนาะ ถ้าแบบว่าถ้าภาพออกมาสวยนะนานาจะบันทึกไฮไลท์เนาะสวยไหมเอ่ย พอได้อยู่นะ พอให้ได้มีนั่นลงเนาะนะคะ ไปเอาเพลงของคุณพรหมหินเข้าก่อนเนาะแล้วบันทึกไฮไลท์สัก2-3 ชั่วโมงเนาะ2-3 นาที ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะที่มีให้นะคะ แล้วก็ที่โพสต์ชุมชนด้วยเนาะขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างเนาะเห็นช้างบอกคะ <laughs> ช้างถ่ายหมดตัวเนาะ <laughs> ถ่ายขนุนดีกว่านะคะ ขนุนเหรอ จ้า จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอเวลาเนาะ นานาทำวิดีโอแป๊บนึงนะคะ